ค่ะ ชื่อเกวลินผาสุขค่ะ
ครับวันนี้คุณพามาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
สักคิ้วสามมิติค่ะ
หลักสูตรนี้มีครูท่านใดเป็นผู้สอนฮะ
ลาย อ่าครูการครูปอยครูอาร์ตค่ะ
ครับแล้วครูทั้งสามท่านสอนเป็นยังไงบ้างครับคุณพา
ดีมากค่ะ เข้าใจค่ะ แล้วก็ตรงไหนที่เรายังไม่เข้าใจครูจะสอนเป็นตัวต่อตัวเลยอะค่ะ
ครับ แล้วคุณพาทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันจากสื่อใดเหรอครับ
อ๋อจากเว็บไซต์ค่ะ
ฮะแล้วคุณพาได้ดูเปรียบเทียบสถาบันอื่นไหมฮะ
มีค่ะเลือกมาประมาณสิบกว่าก็เลยมาลงที่นี่ค่ะ
โห เลือกสิบกว่าแล้วทำไมถึงมาอ่ามาเลือกจบลงได้ที่นี่ครับ
อ่ารู้สึกว่าการสอนเราจะถามใช่ไหมว่าสอนยังไงอะไรแบบไหนเนี่ยที่นี่รู้สึกว่าเอ้ยมันมันแปลกกว่าตรงอื่น
ฮะ ฮะ
ค่ะมันมีลายเส้นมีสามมิติ
ครับ
ที่ซึ่งอาจดูได้ว่ามันเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่าการ
ฮะ
take care ดูแลจากครูที่นี่การพูดจาโอเคมากกว่า
ครับ อ๋อฮะครับแล้วคุณพอคุณพามาเรียนแล้วเป็นอย่างที่เราเห็นตอนแรกไหมครับประทับใจอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะคุณครูทุกคนดีมากคือแบบอ่าเข้าใจนักเรียนแล้วก็
ครับ ครับ
อ่าสอนเนี่ยแบบเอ้ยครูไม่เข้าใจตรงไหนนักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนก็จะแบบสอนตัวต่อตัวเลยแล้วก็บอกรายละเอียดค่ะ
อ๋อ ฮะ
บอกเทคนิคอะไรเงี้ยค่ะ
ครับสุดท้ายนี้อยากให้คุณพาฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยนะฮะ
ค่ะก็ถ้าเกิดใครต้องการที่จะประกอบอาชีพได้ก็ให้มาที่นี่เลยค่ะ
ครับ
Eyebrow Studio ค่ะ
ครับผมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพามากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ